สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Money and Wealth Plus มีข้อคิดสร้างแรงบันดาลใจดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ สิบ ข้อคิดสร้างแรงบันดาลใจจากแจ็ค หม่า เจ้าของธุรกิจยิ่งใหญ่อย่าง e-commerce Alibaba เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต การทำธุรกิจและการทำงานนะครับ หนึ่ง คนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตและหาประสบการณ์ชีวิต สอง ทัศนคติของคุณนั้นสำคัญกว่าความสามารถ และแน่นอนการตัดสินใจของคุณนั้นก็สำคัญกว่าความสามารถ สาม โลกนี้จำไม่ได้หรอกว่าคุณพูดอะไรไป แต่จะไม่ลืมสิ่งที่คุณทำแน่นอน สี่ หากมีข้อเสนอหนึ่งมาให้ แล้วคนส่วนใหญ่ซึ่งมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอบว่าข้อเสนอนี้มันใช่ ผมจะทิ้งข้อเสนอนั้นลงถังขยะในทันที แต่เหตุผลง่ายนิดเดียวก็คือ ถ้าหากมีคนอยู่เยอะที่คิดว่าข้อเสนอนี้ดี แสดงว่าต้องมีคนอยู่อีกมาก เช่นเดียวกันนะครับ ที่กำลังทำงานเช่นนี้อยู่ และโอกาสนั้นก็ไม่ได้เป็นของเราแล้ว ห้า คุณไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนคิดเหมือนกันได้หรอก แต่คุณสามารถทำให้ทุกคนก้าวไปทางเดียวกันได้ด้วยเป้าหมายเดียวกัน หก หากคุณมองทุกคนรอบตัวเป็นศัตรู ทุกคนรอบตัวคุณก็จะเป็นศัตรูของคุณ แต่หากคุณทำการแข่งขันกับคู่แข่ง อย่าพยายามใช้ความเกลียดชัง ความเกลียดชังนั่นแหละครับจะทำให้คุณพ่ายแพ้ เจ็ด ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าผมจะล้มเหลวบ้าง อย่างน้อยผมก็ได้ส่งแต่แนวความคิดของผมให้แก่ผู้อื่นแล้ว และแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ใช่ผมที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้น ผมเชื่อว่าต้องมีสักคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเดียวกันนี้บ้างล่ะ แปด จงเรียนรู้จากคู่แข่งขัน แต่อย่าลอกเลียนแบบ การลอกเลียนแบบนั้นคือหนทางนำไปสู่ความล้มเหลว เก้า หากต้องการเติบโต จงมองหาโอกาสที่ดีๆซะ และหากคุณอยากเป็นบริษัทที่ดี ก็จงมองหาปัญหาสังคมที่คุณอาจสามารถช่วยและแก้ปัญหาร่วมด้วยได้ สิบ วันนี้อาจเป็นวันโหดร้าย พรุ่งนี้ก็อาจจะโหดร้ายยิ่งกว่า แต่เชื่อเถอะว่าวันมะรืนจะเป็นวันที่สวยงาม แจ็ค หม่าเป็นคนเชื้อสายจีนเกิดที่เมืองหางโจว ในสมัยเด็กๆเขาสนใจที่จะศึกษาภาษาอังกฤษมากกว่าสิ่งอื่นใด ช่วงเริ่มต้นเขาจึงเป็นครูสอนภาษาอังกฤษและได้รับเงินเดือนเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ณจุดนั้นเองก็ทำให้เขาเป็นคนจีนที่เก่งภาษาอังกฤษอย่างหาตัวจับได้ยากทีเดียวในยุคนั้น วิสัยทัศน์หรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของ passion นะครับ ของแจ็คหม่านั้นเริ่มจากการที่เขาไปเยี่ยมเยียนเพื่อนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และเขาเองก็ลองให้เพื่อนเขาลองค้นหาสินค้าเป็นภาษาจีน ไม่พบการค้นหานั้น ทำให้เขาได้ค้นพบช่องว่างธุรกิจที่มหาศาล โดยในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เขาก่อตั้งบริษัท China Yellow Pages ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนสมุดหน้าเหลืองนะครับ และเชื่อว่าน่าจะเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตในประเทศจีน หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เขาได้ก็ตั้งบริษัท อาลีบาบา ด้วยวิสัยทัศน์ด้านอีคอมเมิร์ซ และต่อมาได้ขยายเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องออกไปเรื่อยๆ หนึ่งในนั้นที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือ เตาเบา ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีคนทั่วไปสามารถลงสินค้าได้ นอกจากนั้นยังมีบริษัทย่อยๆอื่นๆ เช่น Tmall AliExpress Alibaba Cloud Computing และอื่นๆอีกมากมาย และนี่ก็คือ สิบ ข้อคิดแรงบันดาลใจจากแจ็คหม่าที่ทีมงานได้รวบรวมมาให้ แล้วพบกันในครั้งถัดไป สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อมาร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ใหม่ สู่การเป็นที่ปรึกษาการเงินชั้นนำของประเทศไทยด้วยกันค่ะ